สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของแกนนำ3นิ้วนะครับที่ อาจจะทำให้สังคมงงๆเหมือนกันคืออยู่ดีๆก็ออกมาหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติ เกิดอะไรขึ้น ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าแกนนำ3นิ้วตาสว่าง ช่วยหาเสียงผู้สมัครสสนนทบุรี รวมไทยสร้างชาติชื่นชมผลงานช่วยเหลือชาวบ้าน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือที่รู้จักกันในนามของไบรท์ชินวัตรซึ่งเป็นแกนนำม็อบราษฎรเมืองนนท์นะครับ ชินวัตรเนี่ยได้คอมเมนต์ในโพสต์ Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมขอสนับสนุนคนทำงานในพื้นที่บ้านผมนะครับ ส่วนใครจะด่าผมว่าเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ใครจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อสำหรับผมแล้วไม่ได้สำคัญ สำคัญที่ว่าคนในพื้นที่นนทบุรีเขตหนึ่งจะอยู่กันอย่างไรถ้าเกิดว่าผู้แทนราษฎรเนี่ย ไม่เอาใจใส่พี่น้องคนในพื้นที่หลังจากเข้าสภาไปแล้วเท่านั้นแหละครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับในช่วงที่โควิด -19 ระบาดเนี่ยนะครับ มีนักการเมืองไม่กี่คนแล้วครับที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่นนทบุรีบ้านผม ผมคนนนท์นะครับผมก็ต้องสนับสนุนคนนนท์ให้ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนในพื้นที่ครับ และใครที่บอกว่าผมมาเพราะเงินเนี่ย ถือว่าดูถูกมากเกินไปนะครับผมบอกแล้วผมสนับสนุนวิภาวรรณวรวรรณปรีชาทำงานเป็นตัวแทนประชาชนในพื้นที่นะครับ สำหรับวิภาวรรณเนี่ยนะครับ เธอก็ได้โพสต์ลงไปใน Facebook บอกว่าตอนนี้ทีมงานช่วยหาเสียงของเธอเนี่ยมีทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีทั้งคนเสื้อแดง แล้วก็มีแกนนำม็อบ3นิ้วซึ่งทุกคนเนี่ยเคารพในการตัดสินใจแล้วก็จะเดินหน้าตามแนวทางของตัวเธอเองและก็ของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย